สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลา10โปรไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ร้าน U Like Bar and Restaurant จัดงาน Grand Opening First Night ฉลองร้านใหม่ หลังจากทำการย้ายร้านมาประจำณถนนพุทธมณฑลสาย1โดยเปิดร้านอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบ พร้อมรองรับลูกค้าทุกท่านด้วยศิลปินชื่อดัง ที่หมุนเวียนมาร่วมสร้างความสุขด้วยเสียงเพลง รวมถึงอาหารและเครื่องดื่ม ที่จัดโปรโมชั่นไว้ให้คุณลูกค้าที่มาทานที่นี่อย่างมากมาย ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage U Like ค่ะ
แล้ววันนี้เป็นวันที่เรา รวมตัวกันมานะครับ ในหุ้นส่วนที่คิดกันว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่เราควรจะได้ฤกษ์ที่ดีในการเปิด ร้าน Grand Opening ในวันนี้ ส่วนวันนี้ก็เราก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับคอนเซ็ปต์ของเราก็วันนี้ก็จะมีband มาเล่น เชิญผู้สื่อข่าวมีทานอาหาร แล้วก็มีคอนเสิร์ตของคุณปราโมทแล้วก็ต่อด้วยดีเจส่วนเรื่องรวม ๆ เดี๋ยวจะให้ทางน้องอธิบายให้นะครับ ว่าทางเราจะมี อะไรบ้างที่แตกต่างไปจากแถวๆย่านฝั่งนี้ นะครับ
ความแตกต่างนะคะ ตอนนี้เราจะเน้นสไตล์ลูกค้าแบบว่ามีทั้ง ดนตรีสดนะคะ แล้วก็นั่งชิลแล้วก็จะมี PR รองรับลูกค้าแบบว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ย บางคนอยากได้แบบ PR สาวสวยอะไรเงี้ยทางร้านเราก็มีรองรับค่ะ ร้านอันนี้ร้านเปิดมานานแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เราย้ายมาเป็นสาขาหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เพิ่มสาขาสองค่ะ แต่ว่าเราเอาลูกค้ามาร้านใหญ่เพื่อที่รองรับลูกค้าค่ะ ใช่ค่ะขยายเพิ่มเติมเพื่อจะรองรับลูกค้า เพราะว่าร้านแต่ก่อนคือมันไม่พอลูกค้าไม่พอตอนนี้ช่วงเปิดร้านนะคะ ถ้าลูกค้ามาเนี่ยเราจะลดให้10%ค่ะ ลดในค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
คือจริงๆแล้วทีมงานวันนี้นะคะต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบชิลๆสบายๆมากกว่า คือไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบทางการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ครับ
U-Like เนี่ยจริงๆแล้วถ้าคนที่เคยมาแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาก็ต้องรู้ไว้นะคะ
มาแล้วประทับใจมาแล้วประทับใจแล้วไหลไหลจริงๆครับ
<laughs> เนอะมาแล้วจะแบบมา เชื่อมาว่าถ้าใครมาเนี่ยจะต้อง like จริงๆ like แล้วก็ love เลย
แล้วฮะครับ
มาแล้ว มาครั้งหนึ่งแล้วต้องมีครั้งที่สองอันนี้พี่ต่ายกล้ารับประกันเลยจริง
ใช่ครับ
เป็นบ้านหลังที่สอง
ๆใช
อ่าใช่
่
สมมติเราจะคัดสรรคือหัวใจอาทิเช่นนักร้องนะครับ
ค่ะ
นักร้องเราจะต้องคัดนักร้องนักดนตรีที่มีความสามารถที่ดี หน้าตาหล่อสวยมากความสามารถ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เรื่องอาหารเราจะสกรีนทุกอย่างไม่แพงรับรองว่าเราจะไม่มีคำว่าแพงและอร่อยที่สุดในย่านนี้ ครับผมคือตั้งแต่โควิดมาทางเราก็ได้มีการปิดตัวไปนะครับตอนที่สาขาที่ทวีวัฒนานะครับหลังจากนั้นเราก็ รอดูที่สถานการณ์จะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เราก็คิดว่ามันเหมาะสมแล้วแล้วก็ใกล้จะเทศกาลแล้วทางรัฐก็เปิดอนุญาตให้ทำตรงนี้นะครับ ก็จะฝากนิดนึงเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่ชมพูฟุตตี้จะมาเป็น ประธานเปิดใน งานร้านเราครั้งนี้ด้วยครับได้เกียรติมากครับผม
ก็จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ถ้าพูดถึงความชิลๆก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองนะคะ จะนั่งก็แบบสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ PR นะคะ หรือว่ากระทั่งหุ้นส่วนหรือว่าผู้บริหารร้านก็จะเป็นกันเองกับแขกค่ะ ดังนั้นสบายใจได้ค่ะ
ครับก็ฝากด้วยครับ อาหารอร่อยดนตรีไพเราะ PR สวย ย่านพุทธมณฑลสาย1ครับ
ใช่
ติดตามในเพจด้วย
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ